สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและนี่คือการ Comeback Return อ้วนน้อยซอย 2 นะครับ จะเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการสปอยมังงะ ที่เป็นมังงะสนุกๆ มันๆ น่ากลัวน่ากลัว horror โหดดิบ แล้วก็เถื่อน ซึ่งพวกเราน่ะจะเป็นคนรวบรวมมา และก็จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆน่ะได้ฟังกัน ซึ่งวันนี้เรื่องแรกที่เราจะมาประเดิมกันก็คืออสูรดิบ และถ้าหากใครที่พร้อมแล้วเนี่ยก็ไปฟังกันเลย อสูรดิบ ตอนที่ 1เหล่านักล่านำโดยดาด้ากลับมาจากล่าสัตว์แล้วคำพูดหลังจากกลับมาจากล่าของเขานั้นมันคือ ชีวิตเอ๋ย วันนี้ก็ขอบใจนะ ผู้คนที่อยู่ในหมู่บ้านต่างก็โห่ร้องต้อนรับด้วยความยินดี สัตว์ที่ล่ากลับมาในวันนี้ก็คือกวางตัวผู้ และคนที่ลงมือปลิดชีวิตก็คือดาด้าเมื่อนำกวางเข้ามาในหมู่บ้าน ดาด้าก็บอกพ่อครัวรีบจัดการมันซะ เพราะเขาอยากจะให้ลูลูภรรยาของเขาน่ะได้กินเร็วๆ เขาเดินกลับมาที่กระโจมเพื่อไปหาลูลู ระหว่างทางโมงุผู้ที่มีใจรักในงานศิลปะก็เข้ามาทักเขา แล้วก็บอกว่าลูลูเนี่ยกำลังพักผ่อนอยู่ในกระโจม พอได้ยินแบบนั้นเขาก็หันหลังกลับมาถามโมงุว่า วันนี้น่ะได้วาดรูปดีๆบ้างไหม โมงุบอกว่าเขาไม่ค่อยมีไอเดียเลย แต่จะลองพยายามดู เมื่อได้รับคำตอบดาด้าเนี่ยก็เดินเข้ากระโจมไป เขาเข้าไปหาลูลูพร้อมกับเอาซุปกวางเนี่ยไปให้เธอ ลูลูก็นั่งลูบท้องที่ใหญ่ใกล้คลอดอยู่ในกระโจม เมื่อเห็นเขาเธอก็แสดงอาการดีใจออกมา พร้อมกับรับถ้วยซุปมาจากเขา จากนั้นเขาก็นั่งช้อนหลังของเธอไว้ และก็ปล่อยให้เธอกินซุปอย่างสบายใจ เมื่อกินเสร็จทั้งสองคนก็นั่งคุยกันตามประสา ลูลูบอกกับดาด้าว่าอย่าทิ้งเธอไปไหน ห้ามทำอะไรที่ฝืนกำลังตัวเองเด็ดขาด เขาก็เลยรับปากเธอ เพราะลูกเนี่ยกำลังจะคลอดแล้ว ไม่มีทางที่เขาจะทิ้งเธอและก็ลูกไปไหนแน่นอน ขณะที่กำลังคุยกันอยู่ จู่ๆลูลูก็รู้สึกปวดท้องขึ้นมา ดาด้าเห็นแบบนั้นก็เลยรีบออกไปจากกระโจม และตะโกนเรียกคนอื่นให้เข้ามาดู คนในหมู่บ้านต่างก็วิ่งมาดู ผู้หญิงเข้าไปช่วยทำคลอด ส่วนผู้ชายก็นั่งรอนอกกระโจมเป็นเพื่อนดาด้า พอนั่งได้ไม่นาน ก็มีคนมาเรียกเขาไปให้เจอกับท่านผู้เฒ่า เมื่อดาด้ามาถึง ท่านผู้เฒ่าก็เล่าเรื่องหนึ่งให้กับเขาฟัง เด็กที่เกิดมาในคืนที่พระจันทร์สีแดง จะกลายเป็นภัยพิบัติที่นำมาซึ่งการล่มสลาย มันเป็นคำพูดของบรรพบุรุษที่บอกสืบทอดกันมา หมู่บ้านของพวกเราให้ความสำคัญกับพระอาทิตย์และก็พระจันทร์มานานมาก พระอาทิตย์จะมอบความหวังให้กับชีวิต ส่วนพระจันทร์จะสอนความกล้าให้กับพวกเขา และก็ในคืนนี้ พระจันทร์กำลังจะเป็นสีแดง ถ้าลูกของนายน่ะเกิดในคืนนี้ จะต้องฆ่าเด็กคนนั้นซะ เด็กคนนั้นน่ะเกิดมาเพื่อเป็นผู้เสียสละ เพื่อให้หมู่บ้านยังคงอยู่ต่อไป ดาด้าได้ฟังแบบนั้นก็รู้สึกว่ามันน่าสนุกดี ก็เลยบอกกับท่านผู้เฒ่าว่า ให้ลูกของเขาน่ะเกิดมาเถอะ เพื่อเอาชนะโชคชะตาของพระจันทร์สีแดงนั่น ผู้เฒ่าได้ยินแบบนั้นก็โมโหขึ้นมา และก็บอกว่า คำพูดของแกน่ะมันเป็นการลบหลู่คำพูดของบรรพบุรุษ ปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาเรื่องคนคนเดียว แต่เป็นปัญหาของคนทั้งหมู่บ้าน จะเอาชีวิตของคนทั้งหมู่บ้านไปแลกกับเด็กคนเดียวไม่ได้ ดาด้าเนี่ยก็เลยพูดต่อว่า การต่อสู้เพื่อเอาชนะโชคชะตานั่นแหละ คือสิ่งที่เรียกว่าการมีชีวิต เมื่อผู้เฒ่าเห็นแบบนั้นน่ะก็เลยเสนอว่าตนจะติดต่อกับพระอาทิตย์ และจะหาทางออกของเรื่องนี้ จากนั้นเขาก็ทำพิธีทันที ใช้เวลาไม่นานเขาก็บอกสิ่งที่ได้มาจากพระอาทิตย์ให้กับดาด้าน่ะฟัง นั่นก็คือก่อนที่พระจันทร์สีแดงน่ะจะหายไป และพระอาทิตย์จะโผล่ขึ้นมา ดาด้าต้องเอาชีวิตของวอลกาหรือว่าแรดที่เป็นราชาของทุ่งหญ้าสีดำมาให้ได้ ถ้าทำไม่ได้เด็กคนนั้นจะต้องตาย เมื่อได้ฟังแบบนั้นคนอื่นต่างก็บอกให้เขาถอดใจ และก็ยอมเสียลูกไป และค่อยมีคนใหม่ แต่ว่าดาด้ากลับคำนับลงที่พื้น และก็บอกว่าตนจะน้อมรับคำพูดของพระอาทิตย์ จากนั้นก็วิ่งไปหยิบอาวุธ และก็ออกจากหมู่บ้านไปหมองูที่เป็นแบบนั้นนะก็สงสัยว่าเขาจะออกไปไหนดึกดื่นขนาดนี้ ตอนที่ดาด้ายังเด็ก เขาถูกชายคนหนึ่งพากลับมายังหมู่บ้าน เขาพูดไม่ได้และทำร้ายทุกคนที่เข้าใกล้ จนคนในหมู่บ้านไม่สนใจเขา และก็ยังไม่ให้เขากินข้าวด้วย แต่แล้ววันหนึ่งลูลูก็เอาข้าวไปให้เขากิน และก็บอกกับเขาว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร จากนั้นเขาก็พุ่งไปหาเธอ และก็ใช้มือข่วนที่หน้าของเธอจนเลือด แต่เธอน่ะกลับยิ้มให้เขาพร้อมกับบอกว่าไม่ต้องกลัวนะ เขาที่เห็นแบบนั้นก็ร้องไห้ พร้อมกับเข้าไปทำแผลให้เธอ ดาด้าเข้ามาในป่าและก็พบว่าโมงูตามเข้ามาด้วย ทั้งสองคนเดินไปจนเจอกับทุ่งหญ้าสีดำและก็พบศพของสัตว์นักล่าชนิดหนึ่งนอนตายอยู่ ดาด้าน่ะสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นฝีมือของวอลกาที่ทำให้เป็นหลักฐานว่าทุ่งหญ้าสีดำนี้เป็นของมัน จากนั้นก็แหวกหญ้าออก และก็เห็นวอลกาตัวใหญ่ยืนอยู่ โมงูเห็นแบบนั้นก็ตกใจในขนาดโตของมัน ส่วนดาด้าน่ะกลับยิ้มออกมา และก็บอกโมงูว่าจำภาพของเขาให้ติดตา แล้วนำไปวาดรูปได้เลย จากนั้นก็พุ่งไปหาวอลกาทันที ทั้งสองก็สู้กันอย่างไม่มีใครยอมใคร ผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบอยู่นาน จนดาด้าพลาดท่าถูกหนอกของมันน่ะแทงเข้าที่มือซ้าย ด้านหมู่บ้านลูลูเนี่ยได้ให้กำเนิดเด็กชายขึ้นมา ในขณะที่พวกผู้ชายกำลังมองไปที่พระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นมา และพระจันทร์ที่กำลังจะหายไป เมื่อเห็นแบบนั้นผู้เฒ่าเนี่ยก็เลยเข้าไปในกระโจมของลูลู และก็อุ้มเด็กคนนั้นขึ้นมา ก่อนจะบอกว่าถึงเวลาต้องกำจัดเด็กที่เกิดในคืนพระจันทร์สีแดงแล้ว เขาก่อกองไฟขนาดใหญ่ขึ้นมา และก็บอกกับคนอื่นว่าดาด้าน่ะตายไปแล้ว เพราะหันหลังให้กับคำพูดของพระอาทิตย์ ตอนที่เขากำลังจะโยนเด็กเข้ากองไฟ ก็ถูกชายคนหนึ่งน่ะห้ามไว้ และก็บอกว่ากำลังมีคนมาที่นี่ เมื่อทุกคนหันไปก็พบกับโมงูที่เดินมา จากนั้นก็เห็นเงาดำขนาดใหญ่อยู่หลังเขา แล้วร่างของดาด้าที่ลากวอลก้ามาก็ปรากฏขึ้น คนในหมู่บ้านต่างก็ร้องเพลงด้วยความยินดี ดาด้าเดินไปหาผู้เฒ่า และก็ฉวยเอาลูกของตัวเองเนี่ยมาอุ้มไว้ พร้อมกับชูเด็กคนนั้นขึ้น และก็พูดว่า เด็กที่ต่อสู้กับโชคชะตา ชื่อของเด็กคนนี้ก็คือ อาคู ด้านโมงูกำลังวาดรูปเพื่อจะบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนผนังของถ้ำแห่งหนึ่ง ตอนที่2ชาวกระโจมกำลังใช้ชีวิตตามปกติ จากนั้นอาคูก็เข้าไปฉวยเอาลูกไม้จากตะกร้าคนอื่นเนี่ยมา จากนั้นก็วิ่งออกไป ก่อนจะถูกหินขว้างใส่โดยเด็กคนอื่น พร้อมกับหัวเราะที่เขาไม่สามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้ และก็พูดจาดูถูกเขาสารพัด โดยเอาเขาเนี่ยไปเทียบกับอีปินที่ทั้งล่าสัตว์และก็วาดรูปได้ จากนั้นแม่ของเด็กพวกนั้นก็มาลากตัวออกไป และก็บอกว่าอย่ามาเล่นกับเขาอีก ตอนที่คนอื่นเดินไปจากเขา ก็มีเสียงตะโกนบอกว่าพวกผู้ชายกลับมาจากล่าสัตว์แล้วเขาก็เลยแอบดูอยู่ห่างๆโบโรจายโรจายแบกกวางขึ้นหลังและก็เดินนำหน้าคนอื่นเข้ามาในหมู่บ้านและก็บอกว่าตนน่ะเป็นคนฆ่ากวางตัวนี้เองให้ไปเรียกพวกผู้หญิงเนี่ยมาจัดงานฉลองด้วยกันระหว่างรองานฉลองโบโรจายโรจายก็ตรวจสอบหอกหินของเขาและก็พบว่ามันน่ะบิ่นแล้วก็เลยนำไปซ่อมชายคนหนึ่งเนี่ยหอบเอาหินมาที่กระโจมดาด้าเพื่อให้เขาน่ะซ่อมมันให้ขณะที่เขาเนี่ยกำลังซ่อมหอกหินอยู่อาคูก็กลับมาที่กระโจมและก็ถามดาด้าว่ามีอะไรให้ช่วยไหมดาด้าน่ะก็เลยบอกว่าให้เขาไปหยิบหินแดงเพื่อใช้ในการลับหินให้แหลมคมเพื่อจะให้เหมาะกับการแทงเนื้อระหว่างที่ดาด้าลับหินอยู่เขาก็ถามอาคูว่าอยากล่าสัตว์บ้างไหมแต่อาคูเนี่ยก็บอกว่าเขาอยากทำอาวุธเพื่อสานต่องานของพ่อเมื่อได้ยินแบบนั้นดาด้าเนี่ยก็บอกเขาว่างั้นจะสอนวิธีสร้างอาวุธให้กับเขาเยอะๆจากนั้นลูลูเนี่ยก็เรียกอาคูเนี่ยไปหาและก็บอกว่าขอโทษที่ตัวเองเนี่ยไปเล่นด้วยไม่ได้แต่ว่าถ้าหากเธอแข็งแรงแล้วจะพาเขาไปเล่นข้างนอกอาคูเนี่ยก็บอกว่าเข้าใจดีเขาทนได้อยู่แล้วจากนั้นลูลูเนี่ยก็ไปบอกกับดาด้าว่าอาคูเนี่ยเป็นเด็กดีถ้าเขายอมไปเล่นเป็นเพื่อนลูกสักหน่อยก็คงดีแต่ดาด้าเนี่ยก็บอกว่าอยากอยู่กับเธอมากกว่าเพราะเวลามีอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายของเธอจะได้ดูแลได้ทันเขาทำเป็นแค่อาวุธเมื่อล่าสัตว์ไม่ได้ก็ต้องทำงานแบบนี้แหละไม่งั้นก็ต้องถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านถึงกระโจมของเขาน่ะจะอยู่ห่างจากหมู่บ้านนิดหน่อยแต่เพราะมีคนอื่นอยู่พวกเขาน่ะถึงยังมีชีวิตอยู่เมื่อดาด้าพูดจบอาคูน่ะก็บอกว่าในหมู่บ้านกำลังจะมีงานฉลองเป็นงานของโบโรจายโรจายดาด้าน่ะก็เลยบอกว่าตัวเองไม่ว่างถ้าเขาอยากจะไปน่ะก็ให้ไปคนเดียวจากนั้นลูลูน่ะก็ถามเขาว่าสนิทกับเพื่อนบ้างหรือเปล่าเขาเงียบไปสักพักก่อนจะบอกว่าวันนี้ทุกคนน่ะเก็บลูกไม้มาให้เธอด้วยแล้วก็เอาลูกไม้ส่งมาให้เธอดาด้าก็เลยหยิบมาชิมและก็บอกว่ามันเปรี้ยวเกินไปอาคูเห็นแบบนั้นก็เลยชิมบ้างและก็พบว่ามันเปรี้ยวจริงๆทั้ง3คนก็เลยขำออกมางานฉลองเริ่มขึ้นโดยที่มีโบโรจายโรจายเนี่ยกำลังพูดโอ้อวดว่าตัวเองเป็นคนจัดการกับสัตว์ยังไงแล้วก็ได้รับคำชมจากคนอื่นอาคูที่ไปงานฉลองก็ไปหาชายคนหนึ่งและก็บอกว่าให้ช่วยแบ่งเนื้อให้เขาหน่อยเนื้อสำหรับครอบครัวของเขาพอพูดจบก็มีกระดูกเนี่ยลอยเข้ามาโดนหัวเขาพร้อมกับคำดูถูกที่บอกให้เด็กกาลากินีอย่างเขาเอาของเหลือไปกินซะเจ้าของคำพูดนั้นก็คือผู้เฒ่าเขายังพูดต่อไม่หยุดว่าพ่อแม่ไม่ได้บอกอาคูเหรอว่าจะเข้ามาในหมู่บ้านเพราะเขาไม่ยอมรับเรื่องที่อาคูน่ะเกิดขึ้นมาพร้อมกับใช้ไม้เท้าน่ะตีอาคูเมื่อโดนกระทำแบบนั้นอาคูน่ะก็หมดความอดทนเขากำลังจะตอบโต้ผู้เฒ่าแต่ก็ถูกโบโรจายโรจายน่ะจับเข้าที่หน้าพร้อมกับบอกว่าอย่าทำร้ายผู้สูงอายุสิแล้วอย่ามาทำให้งานฉลองน่ะมันหมดสนุกลูกของคนอ่อนแอนี่ช่างอ่อนแอจริงๆพอเขาพูดจบคนอื่นเนี่ยก็หัวเราะออกมาจากนั้นฝนก็ตกคนอื่นก็เลยแยกย้ายกันกลับเข้ากระโจมของตัวเองไปส่วนโบโรจายโรจายเนี่ยก็โยนอาคูลงที่พื้นและก็โทษว่าเป็นความผิดของเขาพร้อมกับบอกว่าจะเล่าความจริงให้ฟังเรื่องที่เขาเป็นเด็กกาลากินีที่เกิดในคืนพระจันทร์สีแดงที่จะนำมาซึ่งความล่มสลายทุกคนต้องฆ่าเขาแต่เพราะว่าพ่อแม่น่ะคัดค้านให้เขาเกิดมาพ่อของเขาก็เลยต้องเสียตาข้างขวาและก็มือข้างซ้ายเพื่อชดใช้ ส่วนแม่ของเขาก็ร่างกายทรุดโทรมจนเดินไม่ได้ ทั้งหมดคือความผิดของเขา และก็บอกให้เขาเนี่ยออกไปจากที่นี่ซะ เพื่อทุกคนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน พอพูดจบเขาก็เดินกลับเข้ากระโจมไป จากนั้นอาคูก็พยายามจะยันตัวลุกขึ้น และก็วิ่งออกจากจุดนั้น โดยที่มีเสียงเยาะเย้ยจากเด็กคนอื่นตะโกนตามหลัง โมงูที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็จับไหล่ของอีปินผู้เป็นลูกชายแล้วก็ก่อไฟขึ้น โมงูและก็อีปินถือไฟส่องนำทางไปยังถ้ำแห่งหนึ่ง เมื่อเข้าไปในถ้ำก็เจอกับอาคูที่นั่งอยู่ข้างใน เขาก็เลยถามอาคูว่ามาอยู่นี่อีกแล้วเหรอ และก็บอกขอโทษที่ไม่ได้ไปช่วยตอนที่เขาถูกทำร้าย เพราะการเข้าไปยุ่งกับอาคูนั้นกลายเป็นเรื่องต้องห้ามสำหรับหมู่บ้านนี้ คนแก่ที่ทำได้แค่วาดรูปอย่างเขาก็เลยไร้ความสามารถที่จะช่วย และก็ยังบอกขอบคุณที่อาคูน่ะเมตตาทำให้อีปินลูกของเขาเป็นที่รักใคร่ทั้งๆที่เป็นคนขี้กลัว และก็ไม่ค่อยพูด จากนั้นอาคูเนี่ยก็บอกว่าวันนี้โบโรจายโรจายน่ะเล่าเรื่องที่ผมเกิดให้ฟังด้วย แต่ผมก็ไม่ได้คิดมากหรอก เพราะผมน่ะรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว ถึงพ่อแม่จะไม่ได้เล่าอะไรให้ผมฟัง แต่คุณน่ะเล่าให้ผมฟังทั้งหมดแล้ว ผมก็เลยมาที่นี่ เพราะว่าที่นี่ทำให้ผมรู้สึกเข้มแข็งขึ้นมา พอพูดจบโมงูก็จุดไฟให้สว่างขึ้น และจากนั้นภาพบนผนังก็ปรากฏขึ้น อาคูมองภาพคนที่ต่อสู้กับสัตว์ใหญ่ ภาพคนที่ชูเด็กขึ้นฟ้า โมงูน่ะก็เลยบอกว่า คนที่ต่อสู้กับสัตว์ตัวนี้ก็คือดาดาและเด็กที่ถูกชูขึ้นฟ้าก็คือนายอาคู ฉันไม่เคยลืมเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นเลย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ผู้คนจะเปลี่ยนไป แต่เรื่องวันนั้นจะอยู่ในถ้ำแห่งนี้ตลอดไป เมื่อได้ฟังแบบนั้นอาคูเนี่ยก็บอกว่า สักวันผมจะออกไปล่าสัตว์ตัวใหญ่บ้าง จากนั้นโมงูก็เลยพาเขากลับไปที่กระโจม ตอนที่ 3 อาคูจับหมูตัวหนึ่งได้ เขาพยายามจะฝึกล่าสัตว์มาตลอด และตอนนี้เขาล่าสัตว์เล็กๆได้คล่องแล้ว เมื่อจับมันได้เขาก็ปล่อยไป พร้อมกับบอกว่าอย่าให้ถูกจับได้อีกนะ เขามีความคิดจะจับสัตว์ตัวใหญ่ เพื่อจะให้ได้รับการยอมรับจากคนในหมู่บ้าน พ่อกับแม่จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้น สักวันหนึ่ง เขาต้องเก่งกว่าโบโรจาโรจาให้ได้ จะเป็นนักล่าที่เก่งกาจที่สุด เขาก็เลยพยายามฝึกฝนตัวเองในการต่อสู้เสมอ และตอนนั้นเองเขาเนี่ยก็เห็นจ้อย หรือหมูป่าตัวใหญ่เข้ามา ถึงจะเคยเห็นตัวที่โบโรจายล่ามา แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาก็เลยคิดว่าจะล่ามัน จากนั้นก็ถือไม้แหลมเข้าไปเพื่อแทงมัน แต่มันก็หลบได้ และก็วิ่งออกไป เขาคิดว่าตอนแรกเนี่ยมันจะหนีไป แต่ก็เปลี่ยนความคิดเมื่อเห็นมันน่ะหันมาเผชิญหน้ากับเขา แถมก็ยังตั้งท่าพร้อมจู่โจมเต็มที่ เมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็ตั้งท่าพร้อม และก็บอกให้มันน่ะเข้ามาเลย เขาจะเป็นคนจัดการให้ดู จ้อยตัวนั้นก็วิ่งมาชนเข้าที่ท้องเขา ด้วยความแรงทำให้เขาน่ะกระเด็นออกไป เขามีอาการหายใจไม่ออก พร้อมกับมีแผลที่ข้างตัวจากการโดนเขี้ยวของมัน เขายันตัวขึ้นมา และก็เห็นว่าจ้อยตัวนั้นน่ะกำลังวิ่งมาหาเขาอีกครั้ง ในหัวก็พลันคิดว่าเขากำลังจะถูกฆ่าด้วยสัตว์ร้าย นี่น่ะเหรอชีวิตของการล่า แต่ว่าตอนที่จ้อยตัวนั้นน่ะจะฆ่าเขาได้ มันก็ถูกหอกพุ่งเข้ามาแทงซะก่อน และตัวมันก็ล้มลงไปนอนที่พื้น จากนั้นเจ้าของหอกก็ปรากฏตัวขึ้น และก็ใช้มีดแทงเข้าที่คอมัน จากนั้นก็หันไปบอกบุโรจายว่า เขาได้เหยื่อตัวที่ใหญ่ที่สุดในวันนี้ แต่บุโรจายกลับบอกว่า เขาไม่ได้สนใจสัตว์ตัวเล็กอย่างนี้หรอก เขาจะล่าสัตว์ตัวที่ใหญ่ที่สุดเท่านั้น อาคูก็ซ่อนตัวในพุ่มไม้พร้อมกับคิดว่าบริเวณนี้คือพื้นที่ล่าของโบโรจาย เขาออกมาไกลขนาดนี้โดยที่ไม่รู้ตัวเลย และถ้าโดนพวกนั้นจับได้จะต้องถูกซ้อมแน่ๆ แถมพวกนั้นเนี่ยก็ยังล่าสัตว์ได้อย่างง่ายดาย ขนาดจ้อยที่เล่นงานเขาเกือบตายก็ยังทำราวกับเป็นเรื่องสนุกเลยทำให้เขาเนี่ยเจ็บใจ แต่ก็ต้องยอมรับว่าสุดยอดมากๆ ถ้าเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาก็อยากจะเก่งแบบนั้นบ้าง ทางฝั่งของโบโรจายเมื่อล่าจ้อยได้ ก็พักกินอาหารเที่ยงสักพัก เมื่อกำลังจะออกไปล่าอีกครั้ง หนึ่งในกลุ่มก็กระโดดจากก้อนหินหนึ่งไปยังอีกก้อนหนึ่ง แต่ก้อนหินที่กระโดดเข้าไปนั้นมันขยับได้ และก็ทำให้คนคนนั้นตกลงมา และสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งเนี่ยมันก็ลุกขึ้นมาเต็มความสูง มันเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ ที่ไม่ว่าจะเป็นพวกโบโรจายหรือว่าอาคูก็ไม่เคยเจอมาก่อน มันใช้เท้าเหยียบชายคนนั้นจนแบน และก็ส่งเสียงร้องแปรดออกมา ทุกคนที่อยู่ใกล้ต่างก็ต้องยกมือปิดหู เพราะเสียงมันดังเกินไป ตอนที่ 4 อาคูยกมือขึ้นปิดปากกับภาพที่เห็น สัตว์ตัวนั้นเข้าจู่โจมกลุ่มโบโรจาย มันเหยียบคนนั้นที และก็ฟาดงวงใส่คนนี้ที ชายคนหนึ่งก็วิ่งหนีห่างจากสัตว์ตัวนั้น แต่โบโรจายเนี่ยกลับวิ่งเข้าใส่มัน พร้อมกับขว้างหอกไปแทงมัน แต่มันก็ใช้งวงฟาดใส่ชายคนที่วิ่งหนีได้ทัน คนคนอื่นต่างก็บาดเจ็บล้มตายกันหมด แต่โบโรจายเนี่ยกลับสามารถต่อกรกับมันได้ เขากระโดดใช้หอกไปแทงที่ลำตัวของมัน และก็สร้างแผลยาวเป็นทางได้ แต่ว่าเขาก็ถูกมันใช้งวงฟาดจนกระเด็นไปไกล เขาคิดกับตัวเองว่าเกิดมาก็เพิ่งเคยเจอสัตว์ที่แข็งแกร่งกว่าตัวเขา ตอนที่มันกำลังจะเข้ามาเล่นงานเขาอีกครั้ง อาคูก็ปรากฏตัวขึ้นมา และก็โยนหินไปใส่ตาของสัตว์ตัวนั้น มันก็เลยเปลี่ยนทิศทางมาโจมตีไปทางเขาแทน โบโรจายก็เลยใช้จังหวะนี้เอาหอกเข้าไปกรีดที่ท้องของมันจนมีเลือดไหล จากนั้นมันก็วิ่งหนีไป โบโรจายทรุดตัวลงกับพื้น อาคูก็เลยหันไปมองเขา และเมื่อเขาหันไปสบตากับอาคู อาคูก็รีบวิ่งออกไปเช่นกัน ชายผู้ที่เป็นเวรยามของหมู่บ้าน เห็นว่ามีคนเดินมา ก็เลยตะโกนบอกคนอื่นว่าโบโรจายกลับมาแล้ว พวกเขาก็เลยมายืนรอ แต่เมื่อเข้ามาใกล้ก็พบว่ามีเพียงแค่โบโรจายคนเดียวเท่านั้นที่กลับมา พร้อมกับแบกร่างเพื่อนทั้ง3คนกลับมาด้วย ผู้เฒ่าเห็นแบบนั้นก็เลยบอกให้ไปเรียกทุกคนในหมู่บ้านมา เมื่อทุกคนมารวมตัวกันโดยที่มีดาด้า ลูลู และอาคูมาด้วย ก็ทำพิธีฝังศพคนทั้ง3คน โดยผู้เฒ่าเป็นคนดำเนินพิธี จากนั้นเขาเนี่ยก็บอกว่าสิ่งที่แย่งชีวิตไปก็คือสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับภูผา พ่อของเขานะบอกว่าเคยเห็นสิ่งมีชีวิตแบบนี้แค่ครั้งเดียว พ่อน่ะเรียกมันว่ากรัชหรือภูผาแห่งความสิ้นหวัง ได้ฟังแบบนั้นโบโรจายเนี่ยก็เลยบอกว่ามันคือสิ่งมีชีวิตที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนในบริเวณนี้เลย และมันจะมาอีกครั้งเพื่อจะฆ่าทุกคน ผู้เฒ่าเนี่ยก็เลยเสนอให้ทำการย้ายหมู่บ้าน แต่โบโรจายเนี่ยก็คัดค้านและก็บอกว่าต่อให้มีเขาแค่คนเดียวก็จะฆ่ามันให้ได้ ผู้เฒ่าเนี่ยก็เลยบอกว่าจะจัดการประชุมหมู่บ้านขึ้นมา โดยการให้สมาชิกผู้สูงอายุเข้ามาร่วมประชุมด้วย ส่วนคนอื่นเนี่ยก็ให้แยกย้ายกันกลับกระโจม ดาด้าเนี่ยก็เลยเข้าประชุมด้วย เพราะว่าต้องได้ใช้อาวุธอย่างแน่นอน ตอนที่ 5 การประชุมเริ่มขึ้น โดยมีอาคูแอบฟังอยู่ด้านนอกกระโจม ภายในเนี่ยกำลังหารือกัน ชายคนหนึ่งเสนอว่าเนื่องจากโบโรจาน่ะได้ทำให้กราสหรือแมมมอธบาดเจ็บ ก็เลยสามารถแกะรอยตามมันได้ โดยการใช้รอยเลือดที่มันทิ้งเอาไว้ แล้วก็บุกเข้าไปจัดการมัน แต่ว่าอีกคนน่ะก็ไม่เห็นด้วย เพราะไม่ต้องการให้เกิดผู้เสียสละไปมากกว่านี้ จากนั้นก็มีอีกคนน่ะถามขึ้นมาว่าเพื่อนถูกฆ่าตายไป แต่จะให้อยู่เฉยอย่างนั้นเหรอ โบโรจายเนี่ยก็เลยเสนอว่าถ้ามีสัก 10-20 คนอาจจะสามารถจัดการมันได้ โดยที่ไม่ต้องมีใครตายเลยก็ได้ ชายคนหนึ่งเนี่ยก็เลยเสนอว่าต้องเตรียมอาหารกับอาวุธให้พร้อมสำหรับการจัดการกับกรัช เพราะไม่รู้ว่าต้องใช้เวลากี่วัน โบโรจายเนี่ยก็เลยหันไปบอกกับดาด้าว่าให้เตรียมหอกหินใหม่สำหรับ 20 คน ดาด้าเนี่ยก็เลยบอกว่าขอเวลา 3 วัน เพราะว่าถ้าเข้าใจคุณสมบัติรูปร่างกับผิวหนังของกรัชเขาจะสามารถสร้างหอกหินที่ดีที่สุดได้ จากนั้นผู้เฒ่าก็ถามโบโรจายว่า คิดว่าอาคูน่ะเป็นต้นเหตุของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ไหม เพราะว่าเขาก็อยู่ที่นั่นด้วย จากนั้นก็หันไปต่อว่าดาด้าว่าเขาน่ะไปสั่งสอนให้อาคูน่ะอยู่ห่างจากหมู่บ้านเลยทำให้พระอาทิตย์เนี่ยโกรธและก็นำมาสู่เรื่องเลวร้ายในครั้งนี้ เพราะอย่างนั้นนี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะมาสะสางเรื่องนั้น ใช้เวลา 3 วันสำหรับการสร้างอาวุธนี่ และก็พาอากูไปจากหมู่บ้านนี้ซะ ถ้าเขาทำไม่ได้ก็ให้เขาน่ะฆ่าอากูทิ้ง ดาด้าได้ฟังแบบนั้นน่ะก็บอกว่าผู้เฒ่าน่ะพูดได้ดี ตอนนี้คือโอกาสที่จะสะสางเรื่องบ้าบอพันนี้สักที เขาเชื่อในพระอาทิตย์ แต่ไม่เชื่อคำพูดของผู้เฒ่า เพราะมันน่ะเป็นความเชื่องมงายที่ไม่มีค่ามากพอให้เชื่อ เมื่อผู้เฒ่าได้ยินแบบนั้นน่ะก็โมโหขึ้นมาแล้วก็บอกว่า คนชั้นต่ำแบบแกน่ะไม่ควรจะพูดแบบนี้ เพราะว่าฉันน่ะทำตามคำพูดของบรรพบุรุษหมู่บ้านแห่งนี้ก็เลยคงอยู่มาได้ ดาด้าน่ะก็เลยถามว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วก็ผู้เฒ่าสามารถบอกได้ไหมว่าผมจะตายเมื่อไหร่ ถ้าหากเรื่องแบบนี้มันถูกกำหนดมาจริง มนุษย์จะพยายามมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรอ่ะ เพราะอย่างนั้นไม่ว่าชีวิตจะเป็นแบบไหนก็ห้ามดูหมิ่นอาคูก็คือมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกับทุกคนนั่นแหละ เมื่อเถียงไม่ได้ผู้เฒ่าน่ะก็เลยบอกให้โบโรจายแสดงความเห็นออกมา โบโรจายน่ะก็นึกตอนที่อาคูเข้ามาช่วยเขาไว้ ก็เลยบอกไปว่า เรื่องแบบนี้พูดไปก็เสียเวลาเปล่า ผมจะล้างแค้นในคนที่ตายไป นั่นคือสิ่งที่ผมต้องทำ จากนั้นคนที่อยู่ในห้องประชุมเนี่ยก็โห่ร้องออกมา และก็พากันวางแผนก่อนจะออกล่า และตอนนั้นอาคูที่แอบอยู่ด้านนอกก็ได้ยินเสียงร้องของกรัสดังขึ้นมา ผู้คนในหมู่บ้านต่างก็ได้ยินเสียงร้องของกรัสเหมือนกัน รวมถึงแรงสะเทือนของพื้นที่เกิดขึ้น อาคูก็วิ่งไปบนเนินสูง และก็มองไปที่ทิศทางของเสียง เป็นจังหวะเดียวกับที่ยามเนี่ยตะโกนบอกว่ามีสัตว์ใหญ่กำลังวิ่งมาทางหมู่บ้าน ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็หันไปมองสัตว์ที่กำลังวิ่งมา ผู้เฒ่าเนี่ยก็เลยบอกให้ทุกคนหยิบอาวุธขึ้นมาเตรียมต่อสู้ ส่วนผู้หญิงและก็เด็กให้หลบไปอยู่ในกระโจม ถึงต้องตายก็ต้องปกป้องหมู่บ้านนี้ให้ได้ ด้านของดาดาน่ะก็ขึ้นไปหาอาคูที่อยู่บนเนินภูเขา และก็บอกกับเขาว่าให้ไปที่เขาหลังหมู่บ้าน เมื่อปีนขึ้นไปบนหน้าผาจะเจอกับถ้ำเล็กๆอยู่ถ้ำหนึ่ง ที่นั่นน่ะมีสุดยอดผลงานอยู่ เป็นหอกหินสีดำที่ถูกซ่อนเอาไว้ ถ้ามีสิ่งนั้นแล้วก็จะสามารถเอาชนะกรัดได้ เขาจะต้องวิ่งไปเอามันกลับมาให้ได้ เพื่อจะช่วยหมู่บ้านของพวกเขา ตอนที่ 6 อาคูวิ่งสุดกำลังไปตามทางที่พ่อบอก เขาวิ่งผ่านถ้ำที่ชอบมาอยู่บ่อยๆ อีปินกำลังวาดรูปอยู่ในถ้ำนั้น และก็เห็นอาคูนะวิ่งผ่านไป อาคูคาบคบเพลิงไว้ในปาก และก็ใช้สองมือสองเท้าปีนหน้าผาขึ้นไปข้างบน พร้อมกับพึมพำกับตัวเอง โดยคำเดียวซ้ำไปซ้ำมา ถ้ำเล็กๆที่อยู่บนหน้าผา ใช้เวลาไม่นานนัก เขาก็สามารถขึ้นมาถึงสวนยอดได้ จากนั้นก็เดินทางหาถ้ำที่พ่อบอก ตอนนั้นเองที่อีปินก็ตามเขาขึ้นมาด้วย และก็ถามว่ากำลังหาอะไรอยู่ อาคูหันกลับมาแล้วก็บอกว่าหมู่บ้านกำลังตกอยู่ในอันตราย กลัสกำลังบุกเข้ามาในหมู่บ้าน เขากำลังหาอาวุธที่พ่อของเขาซ่อนเอาไว้ เพื่อจะไปใช้ปราบกัส พอปีนขึ้นมาจะเจอถ้ำเล็กๆอีกแห่ง อาวุธอยู่ในถ้ำนั้น อีปินได้ยินแบบนั้นก็เลยอึ้งไป อาคูเห็นแบบนั้นก็เลยบอกให้เขาช่วยหน่อย เพราะว่าไม่มีเวลาแล้ว อีปินก็เลยบอกเขาว่าที่นี่เป็นที่ราบมาตลอดตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว ที่เขารู้เพราะว่ามาเล่นที่นี่ทุกวันถ้ำที่เขาพูดถึงน่ะมันไม่มีจริงหรอก เมื่ออาคูได้ฟังแบบนั้นก็นิ่งไป จากนั้นก็มีเสียงร้องของกรัชดังขึ้นมาพร้อมกับเสียงร้องของคนในหมู่บ้าน อาคูและก็อีปินก็เลยหันไปตามทิศทางของเสียงนั่น จากนั้นเขาก็วิ่งลงหน้าผาไป โดยที่ไม่ฟังเสียงร้องห้ามของอีปินเลย เขาวิ่งออกไปพร้อมกับคิดว่าพ่อของเขาทำแบบนี้ก็เพื่อจะให้เขาเนี่ยหนีไปจากหมู่บ้าน เขาวิ่งทั้งน้ำตากลับไป พร้อมทั้งตะโกนเรียกพ่อและก็แม่ตลอดทาง เมื่ออาคูกลับมาถึงหมู่บ้าน ก็เห็นว่าหมู่บ้านนั้นถูกไฟไหม้ และก็ยังมีศพคนนอนตายเต็มไปหมด พร้อมกับเห็นว่ามีคนยืนอยู่บนหลังของกรัสที่นอนอยู่ และก็ถือหอกหินไว้ในมือ อาคูก็คิดว่าคนคนนั้นก็คือโบโรจาย จากนั้นกรัสตัวแม่เนี่ยก็เดินเข้ามา ชายคนนั้นพุ่งเข้าไปใช้หอกแทงเข้าที่หน้าผากของมัน พร้อมกับตะโกนออกมาว่า ล่าเพื่อมีชีวิตอยู่ สู้เพื่อมีชีวิตอยู่ ข้าฟันกันด้วยความโกรธ ข้าภูเขาแห่งความสิ้นหวัง และกระหน่ำแทงหอกไปบนตัวของกลัสไม่หยุด ตอนนั้นเองที่อาคูเห็นว่าชายคนนั้นไม่ใช่โบโรจาย แต่เป็นดาด้าพ่อของเขา ตอนที่ 7 อาคูยืนดูพ่อของเขากับโบโรจายสู้กับกรัสตัวแม่ พลางก็คิดว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นนักล่าในรูปภาพในถ้ำนั้น เป็นอย่างที่โมงูบอกเลย เพราะพ่อของเขากำลังต่อสู้กับกราสตัวนั้นอยู่ด้วยความกล้าหาญ พ่อของเขาเก่งกาจยิ่งกว่าใคร พ่อของเขาสุดยอดเป็นที่สุด เป็นนักล่าที่เก่งกาจที่สุด ในขณะที่เขากำลังตะโกนชื่อพ่ออยู่นั้น พ่อของเขาก็พลาดท่าถูกงาของกราสเสียบเข้าที่ช่วงท้อง โบโรจายเห็นแบบนั้นก็เลยเข้าไปช่วย แต่ก็ถูกกราสตัวนั้นใช้งาอีกข้างหนึ่งแทงซะก่อน จากนั้นดาด้าก็ร่วงมาจากงาของกราสตัวนั้น มันเหยียบเข้าที่ร่างของเขาอีกครั้ง และก็หันไปปลุกลูกของมัน เมื่อเห็นว่าลูกของมันแน่นิ่งไป มันก็เลยเดินกลับเข้าป่า พร้อมกับร่างของโบโรจายที่เสียบอยู่ที่งา อาคูเห็นแบบนั้นก็ตะโกนเรียกมันไว้ แต่เขาก็รู้ดีแก่ใจว่าเขาฆ่ามันไม่ได้ เมื่อกรัสเดินห่างไป เขาก็ทรุดตัวลงกับพื้น พร้อมกับฉี่ที่ไหลออกมา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอสูรดิบเล่มที่ 1 และถ้าหากใครชอบแบบนี้นะฮะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ เพื่อจะให้พวกเรานะครับมีกำลังใจในการทำผลงาน แล้วก็เอามังงะดีๆเนี่ยมาสปอยกับเพื่อนๆ ได้ฟังกันต่อไป แถมแต่ละเรื่องที่ผมจะนำมาเนี่ยมันไม่ใช่มังงะที่เป็นภาพขาวดำนะครับ แต่มันจะเป็นภาพสี ซึ่งมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับอรรถรสที่ดียิ่งขึ้นเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายมังงะนะครับก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง